ไอ้ว่า มึงทำอะไรอยู่
เก็บโทรศัพท์
อ๋อเก็บโทรศัพท์วันนี้มึงซื้ออะไรมากิน
น้ำอมฤต
<laughs> น้ำมาเลย
ของพระบิดา
เออวันนี้มึงไม่ซื้อขนมมากินเหรอวะกูเห็นมึงซื้อไอ้อันนี้อยู่เนี่ย
อะไรวะ
ไอ้ขนมกูอ่ะ
ขนมไม่มีติ๊กเดียวนะ
เออ
อยู่ในท่อกูยัดเข้าไปแล้ว
แต่ทักมาตรงนี้นะครับแต่ทักมาตรงนี้ได้นะครับ มาตรงนี้นะตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลยนะขึ้นได้ตรงนี้เลยที่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยก็ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เออนั่นแหละ
ขึ้นเต็มกราฟ
เต็มกราฟเลยเต็มกราฟเลยตองก็ทำเอง
ไปดูไอพีดีกว่านี่
เพื่อนพักไป พอดีกูสู้ กูสู้เว้ย
เล่นกับใครเนี่ย
1-1กับ Patcharapa อยู่
สนุกว่ะ
สนุกดีครับแล้วจบเลยแล้วกัน
เป็นเกมไม่ได้มั้งวะ
ทิ้งเฟซหน่อยไหมครับทิ้งเฟซชื่ออะไรครับเฟซ
Teerapat ครับ
ไอตองตัดตายแน่เฮีย
มีแฟนนะครับมีแฟนยัง
นี่นะครับคนนี้แฟนผมครับนี่นะครับคนนี้แฟนผมครับ
君の虜になってしまう
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวร้องเองดีกว่าเดี๋ยวไปหาเนื้อก่อน君の虜になってしまえばきっとどの夏は充実するのもっと
もう戻れなくたって忘れないで。
แล้วเนี่ยไอ้ตองแต่แรกคิดพี่ตัวก็นะ
เริ่มถ่ายตรงนี้แนวเลย
ฮะ
แนวเริ่มถ่ายแล้ว
ถ่ายตรงไหน
มันต้องของอะไรกันวะไอพี่ไปไหน ไหนนะ น้ำอะไรน้ำอมฤต
แต่ว่ากินอะไรวะ
น้ำอมฤต อันนี้ก็นี่เขาเรียกว่าอะไร ขี้มูก ไอพี่กินอะไรบอกเพื่อนหน่อย น้ำอมฤตลิตลิตน้ำอมฤตลิตลิตน้ำอมฤตลิตลิต